จะพูดถึงเรื่อง เข้ากันได้โดยธาตุอันนี้จะฟังยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ นามธรรม นะครับธาตุเนี่ยมันเป็นนามธรรม นะครับรูปธรรมนามธรรมหน้าร้อยเก้า เข้ากันได้โดยธาตุหน้าร้อยเก้านี่บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันนี้โยมไม่ต้องเครียดนะครับถ้าเทศให้ภิกษุฟังเนี่ยบางทีจะละเอียดสูง ไม่ได้เทศให้ฆราวาสฟัง นะครับดังนั้น โยมก็ฟังไว้แล้วค่อยๆฝึกไปถ้าฝึกได้ก็ค่อยๆนะครับ แต่พระองค์จะสอนสอนเพื่อความหลุดพ้นเลยถ้าสอนเทศกับพระนี่หลุดพ้นอย่างเดียวครับ ไม่มีอย่างอื่น นะครับเป้าหมายให้สำรวมอินทรีย์แล้วก็ สงบเกิดปัญญาเพื่อไปสู่ความหลุดพ้นนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายย่อมเข้ากันได้ย่อมลงกันได้โดยธาตุ คนมีศรัทธาย่อมเข้ากันได้ย่อมลงกันได้กับคนมีศรัทธา ไอ้พระสูตรเนี่ยแหละถึงถึงถึงไปไปเหมือนกับโยมไปพูดว่าอ๋อถ้าเข้ากันได้ก็คือศีลเสมอกัน มันต้องมันมัน ดูไม่ออกครับว่าศีลเสมอกันอย่างโยมโยมเนี่ย มาถือศีลรับศีลแปดเหมือนกันเนี่ยเสมอกันนะตอนเนี้ย แต่พฤติกรรมมัน มันแตกต่างกันนะมัน คือคุณ คุณระลึกในศีลสำรวมในศีลได้แต่พอเป็นฆราวาสพอออกไปแล้วมันคุณลาศีลไปแล้วเนี่ยคุณก็ไปอีกคน มันคำว่าเสมอกันเนี่ยคุณต้องดูให้ดีแต่ว่าเสมอกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเสมอกัน พึงรับศีลมาเสมอกันแน่นอน นะครับ นี่ว่าธาตุคนคนที่ คนที่ชอบปฏิบัติก็จะมาปฏิบัติใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าคนที่เข้ากัน เข้ากันโดยธาตุ ย่อมเข้ากันได้ย่อมลงกันได้กับคนที่มีศรัทธานะครับคนที่มีใจละอายต่อบาปก็เข้ากันได้ลงกันได้กับคนที่มีใจละอายต่อบาป คนที่มีความเกรงกลัวต่อบาปเข้ากันได้ลงกันได้กับคนที่มีความเกรงกลัวต่อบาปขึ้นหัวข้อว่าธาตุแต่ไม่ใช่โยมก็ฟังว่านึกว่าดินน้ำลมไฟ แต่ธาตุในที่นี้หมายถึง พฤติกรรม นะครับ ดังนั้นฟังดีๆบางทีอาตมาโยมก็โยมก็ชอบถามเลยเอาศัพท์คำนี้มาถามเลย ที่มันกว้างมากอาตมาบางทีก็ มันต้องเป็นประเด็นเฉพาะไปเลยว่าจะพูดถึงเรื่องอะไร นะครับ และโยมจำศัพท์พวกนี้มันบางทีไปเจอศัพท์เหมือนกันเลยแต่มันไม่ใช่ โยมจะงงในงงเข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นคำว่าธาตุในที่นี้ไม่ใช่ดินน้ำลมไฟแต่เป็นพฤติกรรม นะครับ ลงกันได้นะครับถ้าเผื่อคนเกรงกลัวต่อบาปก็เข้ากันได้ลงกันได้กับคนที่มีความเกรงกลัวต่อบาป คนที่สดับตับฟังมาก ก็เข้ากันได้ลงกันได้กับคนที่สดับตับฟังมาก คนที่ปาปารภความเพียรก็เข้ากันได้กับลงกันได้กับคนที่ปรารภความเพียรคนที่มีสติตั้งมั่นก็เข้ากันได้ ลงกันได้กับคนที่มีสติตั้งมั่น คนที่มีปัญญาก็เข้ากันได้ลงกันได้กับคนที่มีปัญญา แม้ในอดีตการนานไกลในอนาคตการนานไกลในปัจจุบันนานไกลก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นเราเราจะดูคนดูอะไรก็ เราต้องดูรู้จักตัวเองก่อนเราชอบอะไรเด่นอะไรด้อยอะไร แล้วเราก็จะเลือกคนที่ใกล้เคียงกันเนี่ยคล้ายๆกัน เนี่ยเหมือนในพระสูตรเนี่ยเราก็จะเลือกเออชอบชอบอย่างเดียวไล่สไตล์อย่างเดียวกันอะไรอย่างเดียวกันมัน มันง่ายต่อการพูดคุย นะครับ อีกข้อนึงก็คือตัวอย่างอันนี้ตัวอย่าง ของผู้เข้ากันได้โดยธาตุ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏใกล้กรุงราชคฤห์ สมัยนั้นพระท่านพระสารีบุตรเดินจงกรม มีตั้งแต่พระพุทธเจ้าแล้วนะครับ บางที่ไม่เดินนะครับนั่งอย่างเดียว นะครับอันนี้บอกมาจากไหนเดินจงกรมแสดงว่าพระไม่เคยอ่านพระไตรปิฎก เนี่ยพระสูตรนี้เลยนะครับ พระสารีบุตรเดินจงกรมร่วมกับภิกษุมากหลายในที่ไม่ไกลจากที่ จากพระผู้มีพระภาค แม้แต่ท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านพระมหากัสสปะ ท่านพระอนุรุทธพระท่านพระปุณณกะท่านพระอุบาลีท่านพระอานนท์และท่านและเทวและพระเทวทัต แต่ละท่านต่างก็เดินจงกรมร่วมกับภิกษุมากหลายในที่ไม่ไกลจากผู้มีพระภาคเจ้า แต่ไม่ได้บอกว่าถึงระยะหนึ่งถึงหกหรือเปล่าน่าจะเดิน เพราะในในพระสูตรยังไม่มีหนึ่งถึงหกนะครับ แต่น่าจะเป็นของพม่าที่มาเนี่ย ในในคัมภีร์วิสุทธิมรรค เพิ่มรายละเอียดขึ้นนะครับก็ใช้ได้นะครับ ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่าน ทั้งหลายเห็นสารีบุตรกำลังเดินจงกรมร่วมกับภิกษุมากหลายหรือไม่ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้มีปัญญามาก ท่านทั้งหลายเห็นมหาโมคคัลลานะเดินจงกรม ร่วมกับภิกษุมากหลายหรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะแสดงว่า ธาตุที่เข้ากันอย่างเมื่อกี้หัวข้อตอนแรกก็คือ คนที่มีปัญญาก็เดินกลุ่มเดียวกัน นะครับ มีปัญญาก็เดินกับพระสารีบุตรคือเขาพูดง่ายๆสาวกของพระสารีบุตรหรือหรือเขาเรียกว่าสัทธิวิหาริก มันมีสองคำสัตธิวิหาริกอันเตวาสิกสัตธิวิหาริกก็คือ พระที่อยู่ในหมู่ ที่บางทีท่านบวชให้หรือเป็นผู้ในปกครอง อันเตวาสิกนี่คือฆราวาสนะครับอยู่ในปกครองอย่างนี้ อย่างในในวัดเนี่ยมีทั้งสัตธิวิหาริกอันเตวาสิกก็มีทั้งพระภิกษุแล้วก็ฆราวาสอยู่ในปกครองของเจ้าอาวาสนะครับ บางคนโยมพระก็ลืมตัว โยมก็ลืมตัว นะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้นั่น ไม่ได้เกรงใจเจ้าวาด นะครับอันเป็นสัตธิวิหาริกอันเตวาสิกอยู่ในปกครองเจ้าวาดนะครับ ดังนั้นบางที่เนี่ยยุแย่กันเจ้าวาดองค์โน้นพระองค์นี้เนี่ยวุ่นวายวัดวุ่นวายนะครับ เนี่ยผู้มีปัญญามากท่านเห็นพระมหาโมคคัลลานะเดินร่วมกับ ภิกษุไหมเห็นพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีฤทธิ์มากเป็นกลุ่มๆไป ท่านทั้งหลายเห็นมหามหากัสสปะเดินจงกรมร่วมกับภิกษุมากหลายหรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้น ทั้งหมดเป็นทุตะวาทะผู้กล่าวในทางขัดเกลากิเลสคือ สรรเสริญการประพฤติธุดงค์คือพระ พระมหากัสสปะนี่สายธุดงค์เลยทั้งนั้นสายวัดป่าเนี่ย เอาแนวของพระมหากัสสปะ นะถือธุดงควัตร นะครับประพฤติท่านเห็นพระอนุรุตกำลังเดินจงกรมร่วมกับภิกษุมากหลายหรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้มีทิพจักษุ สายสายฤทธิ์เหมือนกันพระอนุรุตนี่สายฤทธิ์เข้าฌานเก่งนะ เข้าฌานเก่ง เป็นองค์ที่พระต้องมาถามพระอนุรุตตอนพระเจ้าปรินิพพานว่า พระพุทธเจ้าปรินิพพานหรือยัง พระอนุรุตต้องเข้า ฌานตามดูจิตของพุทธเจ้า ยังไม่ปรินิพพานตอนนี้อยู่ฌานหนึ่ง ขึ้นไปสองสามสี่แล้วก็กลับมาฌานหนึ่งแล้วก็ปรินิพพาน พระอนุรุตบอกพระพระดูพระพระพระ ไม่ได้ฝึกก็ ไม่เป็น นะครับพระอนุรุตองค์นี้ พระพุทธเจ้าภิกษุทั้งหลายมีทิพจักขุเห็นไหมพระอนุรุต ท่านเห็นพระปุรันปุณานะมันตานีบุตรกำลังเดินจงกรมร่วมกับภิกษุมากหลายหรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นเป็นธรรมกถึกนะครับแต่ละองค์เก่งแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับ ท่านเห็นอุบาลีกำลังเดินจงกรมร่วมกับภิกษุมากหลายหรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดเป็นวินัยธรพระอุบาลีนี่เลิศทางวินัย นะครับเรื่องวินัยพระวินัย ท่านทั้งหลายเห็นพระอานนท์กำลังเดินจงกรมร่วมกับภิกษุมาก หลายหรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้สดับตับฟังมากพระพาอานนท์นี่ ขอ พระเจ้าว่าไปเทศไปแสดงธรรมที่ไหนให้กลับมา เทศโปรดให้พระอานนท์ฟังทุกครั้ง แต่นะพระอานนท์นี่จำทรงจำ เยอะมากนะครับได้ปฏิบัติฟังมากเห็นพระเจ้าค่ะภิกษุทั้งหลาย นะครับ เห็นเทวทัตกำลังเดินจงกรมร่วมกับภิกษุมากหลายหรือไม่เห็นพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเหล่านั้นทั้งหมดเป็นผู้มีความปรารถนาลามกคือกลุ่มของเทวทัต คำว่าลามกที่นี้ไม่ใช่ตะลึงตึงตังชายหญิงนะครับแต่ คิด อกุศลนอกลู่นอกทางธรรมะ นะครับ เนี่ยเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเข้ากันได้ย่อมลงกันได้โดยธาตุนะครับ ย่อมมีผู้มีอัธยาศัยเลวย่อมเข้ากันได้ย่อมลงกันได้กับผู้มีอัธยาศัยเลว ผู้มีอัธยาศัยดีงามย่อมเข้ากันได้ลงกันได้กับผู้มีอัธยาศัยดีงาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ในอดีตกาลนานไกลสัตว์ทั้งหลายเข้ากันได้ลงกันได้แล้วโดยธาตุ ทั้งที่ทั้งผู้มีอัธยาศัยเลวอัธยาศัยดีดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในอนาคตกาลนานไกลสัตว์ทั้งหลายจักเข้ากันได้ลงกันได้โดยธาตุทั้งผู้มีอัธยาศัยเลวอัธยาศัยดีนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ในปัจจุบันกาลสัตว์ สัตว์ทั้งหลายย่อมเข้ากันได้ลงกันได้โดยธาตุทั้งผู้มีอัธยาศัยเลวอัธยาศัยดีงาม ก็อยู่ที่เราเลือกความเข้าใจนะครับอันนี้ชัดนะครับเดินจงกรมมีแน่นอน และพระใหญ่ๆเดินจงกรมกันทุกองค์ แม้แต่เทวทัตยังเดินจงกรม ให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวหาว่าอาตมาอะไรเนี่ยเดินจงกรมโยมไม่เคยเดินเลยเนี่ยเดินไม่เป็นนะเนี่ยฟังแล้วดีนะครับ ฟังให้ดี นะครับ ในข้อหนึ่งอันนี้ เป็นเรื่องของอารมณ์ นะครับ เป็นเรื่องว่า หน้าร้อยแปดธรรมะที่มีความทยานอยากเป็นมูลเก้าอย่างอันนี้เป็นตัว ถ้าจิตไม่สงบตัวตัวเก้าอย่างนี้ป่วนโยมแน่ครับ ในข้อธรรมนี้ ธรรมมีความทยานอยากเป็นมูลเก้าอย่างเป็นไฉนหนึ่งความอาศัยความทยานอยากจึงมีการแสวงหานี่เป็น เพราะตัวนี้เหตุนี้มีเหตุนี้จึงเกิดฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ เพราะมีความทยานอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ยแหละจึงมีการแสวงหา เพราะมีการแสวงหาจึงมีลาภ นะครับ เพราะอาศัยลาภจึงมีการวินิจฉัย เพราะอาศัยการวินิจฉัยจึงมีความกำหนัดในที่นี้คือความคิด นะครับกำหนัดทั้งด้านทุกอย่างของอารมณ์นั่นแหละ เจตสิกนะ จิตมีมีอารมณ์ของจิตนะครับ ด้วยอำนาจแห่งความพอใจ เพราะอาศัยความกำหนัดเพราะด้วยอำนาจแห่งความพอใจจึงมีการฝังใจ นะครับเพราะอาศัยการฝังใจจึงมีความหวงแหน เพราะอาศัยความหวงแหนจึงมีความตนี เพราะอาศัยความตนีจึงมีการอารักขาคือเฝ้าปกป้อง หวงแหนปกป้องนะครับ เพราะมีการอารักขาเป็นเหตุจึงมีการจับท่อนไม้จับสัตตาวุธการทะเลาะการแตกแยกการกล่าวขัดแย้งการชี้หน้า การพูดส่อเสียดการพูดปด และธรรมที่เป็นบาปอกุศลอีกเป็นอเนกปริยาย นี่คือธรรมที่มีความทยานอยากเป็นมูลเก้าอย่าง เริ่มจาก อาศัย ทยานอยาก ดังนั้นเวลาเราทำสงบขอให้โยม มีช่วงที่จิตสงบในเจ็ดวันเนี่ย คุณต้องเห็นตัวอยาก ข้อแรกที่คุณฝึกเลยนิ่งกับสงบคือเห็นความนิ่งกับสงบก่อน เดินจงกรมเนี่ยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอกายมันไม่ไม่ไม่นิ่งใช่ไหมมันเดินมันเคลื่อนที่แต่จิตมันจะสงบเพราะเราต้องคอย คอยจิตต้องอยู่กับเท้าไม่งั้นเดี๋ยวเดินเซกี่ครั้งแล้วยืนหนอจิตต้องอยู่กับตัว ดังนั้นพอเดินจงกรมเนี่ยทำไมอาตมาบอกให้เดินมากกว่านั่ง เพราะตัว ความอยากมันน้อย แต่ถ้านั่งเนี่ยเดี๋ยวก็ไปเรื่อย นะครับใครไม่เดินจงกรมเนี่ยเดี๋ยวคุณดูดูดูตัวคุณเลยเนี่ยเข้า เข้าเก้าข้อนี่เลยมันจะ มันจะขยายความไปเรื่อยนะครับ นะครับอันนี้เอาอันนี้นะครับเดี๋ยวตอบคำถาม นะครับ